สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มันทองเกษตรทักโลกครับมานั่งดูมันสำหลังตื่นตาตื่นใจประทับใจสุดๆครับทั้งดกทั้งใหญ่ทั้งยาวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับว่ามีการดูแลไล่มันสำหลังของตัวเองอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมมากับภรรยาครับ นี่ครับแนะนําตัวก่อนเลยสวัสดีค่ะฉันชื่อไล่มันสําหลังแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ15ไล่ค่ะสิบห้าไล่มันสําหลังตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่วินัยตอนนี้อายุ4ี่เดือนแล้วครับสเดือนแล้วใช่ไหมครับพันอะไรครับพันแขกดําครับแขกดําโอ้โหนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับสี่เดือนแขกดํา มาได้ขนาดนี้นะครับเทคนิคการดูแลมันสำหรับของพี่วินัยคืออะไรครับเทคนิคของผมก็คือใช้โฟทีไปสามรอบแล้วก็ใช้อะมิโนแบกไปหนึ่งรอบแล้วครับแล้วจะฉีดอีกไหมครับก็ตั้งใจว่าจะฉีดอีกครับสักหนึ่งรอบตั้งใจจะฉีดอีกเนาะครับครับแล้วแปลงนี้ใส่ปุ๋ยไปหรือยังครับแปลงนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่รองพื้นครับใส่แต่ปุ๋ยรองพื้นครับทําไมถึงยังไม่ใส่ปุ๋ยครับก็สภาพฝนมันไม่ค่อยตกครับ แห้งแรงฝนมันไม่ตกแห้งแรงใส่ปุ๋ยไม่ได้เนาะใส่ปุ๋ยไม่ไม่ได้ฝนตกไม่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 มากครับแต่ฉีดพ่นโฟทีกับอะมิโนแบคได้ใช่ไหมครับได้ครับโอเคเลยครับแล้วแบบนี้คิดว่าการใส่ปุ๋ยของเราจะได้ลดต้นทุนไหมครับได้ลดต้นทุนแน่นอนครับผมได้ลดต้นทุนแน่นอนเนาะครับการใช้โฟทีกับอะมิโนแบคนับสภาพต้นนะครับทั้งการลงหัวนะครับแล้วก็ลักษณะของใบทนต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็ทนต่อโรคแมลงอย่างไรบ้างครับ ฉีด40เข้าไปเนี่ยอตามที่ที่เราดูสภาพต้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์มากเลยแล้วก็ใบเนี่ยใบยก็จะลางใบาบางใบใบแผ่สวยข้อข้อป้องนี่ก็คือทีแล้วก็คุยหัวดูนี่หว่าหัว,ห,ว,ห,วหัวหน้าพอใจมากเลยครับเป็นที่พึงพอใจมากๆเลยใช่ไหมครับใช่ครับพี่ทองลีครับเห็นมันสําลังของนะครับของแปลงเราเป็นแบบนี้เป็นรู้สึกอย่างไรครับก็ปลื้มใจค่ะปลื้มใจเนาะ<อ> Thank you